เขาแค่หยิบเงินมาแล้วสั่งให้เราทำอะไรก็ได้พูดอะไรกับวนิก็ได้ด้อยค่าวนิว่าวนิเป็นผู้หญิงที่ไร้ค่าเราทำงานแลกเงินโคตรอาย บอกเลยวนิเคยมีความคิดว่าอยากตายวันนี้จะยกตัวอย่างของวนิสมัยก่อนจะมีคลื่นที่ต่ำมากๆวันนี้เป็นผู้หญิงที่ทำงานกลางคืนสิ่งที่เราเจอคือเรามักจะเจอสังคมเป็นสังคมที่พร้อมที่จะเหยียบย่ำเราได้ตลอดเวลาพร้อมที่จะป้อนคำพูดอะไรบางอย่างเพื่อด้อยค่าเราได้ตลอดเวลาเพราะเราเป็นผู้หญิงที่ทำงานกลางคืนวันนี้เป็นโคโยตี้เป็น พี อาร์ เป็นเด็กเอ็นนะคะใครเคยจ้างเด็กเอ็นบ้างยกมือขึ้นเฮ้ยเงียบใจเปล่าเขาแค่หยิบเงินมาแล้วสั่งให้เราทำอะไรก็ได้แต่เรามีหน้าที่คือปั้นหน้ายิ้มต่อให้เราจะทุกข์ต่อให้เราจะไม่ชอบให้ใครมาสั่งฝืนยิ้มประหนึ่งว่าฉันมีความสุขเพราะถ้าเราไม่ทำแบบนี้ เขาก็ไม่จ้างเราเราก็ไม่มีเงินมันเลยทำให้วันนี้ต้องกดข่มอารมณ์ของตัวเองอยู่ตลอดเราคลื่นพลังงานที่วันนี้เจอนะตอนนั้นบางทีเราก็โกรธเขาโกรธว่าทำไมมึงต้องมาพูดกูแบบนี้แต่แสดงออกไม่ได้เศร้า เศร้าว่าทำไมชีวิตกูถึงตกต่ำขนาดนี้อายโคตรอายบอกเลยถ้าเราเจอหน้าคนรู้จักเราเมื่อไหร่แล้วคนรู้จักจำเราได้เราอายแล้วนะคือถ้าวันนี้ไม่มีพระรัตนตรัยนะทุกอย่างในอดีตของวนิมันสามารถขึ้นมาทำร้ายวนิได้หมดเลยและผลกระทบของมันก็คือถ้าหากว่าวันนี้ไม่รู้เท่าทันมันหากวันนี้ไม่เข้ามาอยู่ในเส้นทางนี้ทุกวันนี้วนิอาจจะไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้วก็ได้เพราะก่อนหน้านี้วนิเคยมีความคิดว่าอยากตายวันนี้เผชิญหน้ากับสิ่งที่มันร้ายแรงส่งผลกระทบกับจิตใจของวนิมากๆแต่วันนี้ต้องเผชิญเพราะตอนนั้นวนิมีลูกตอนนี้ก็มีตอนนั้นยังไม่รู้ว่าตัวเองต้องทำงานอะไรที่มันจะได้มากกว่านี้ได้เงินได้เยอะกว่านี้วันนี้ก็เลยรู้แค่ว่าโอเคฉันจะทำงานเนี้ยเพื่อลูกเพื่อดูแลครอบครัวเพื่อส่งเงินให้แม่ปัญญาของวนิความสามารถของวนิตอนนั้นมันมีแค่นั้นน่ะแต่เรารู้ว่าเราต้องทำและเราจะปล่อยให้อารมณ์เหล่านั้นจูงจมูกให้เราไปตายหรือเปล่าอันนี้ต้องกลับมาถามตัวเองนะเพราะทุกอย่างมันสามารถเกิดขึ้นได้หากเราไม่รู้วันนี้เราเลยต้องมาสร้างความรู้ให้กับตัวเองวันนี้จึงขอบคุณพระพุทธเจ้ามากที่วันนี้เรายังไม่ตายเพราะคำสอนของท่าน